จะพาทุกคนนะครับมาสัมภาษณ์นะครับผมเพื่อนบ้านแถวนี้เนาะว่าการจอดรถเนี่ยสำหรับบ้านฟ้าบ้านพี่ฟ้าของเราเนี่ยครับเขาจอดรถยังไงกันทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับมีปัญหาในการจอดหรือเปล่าเดี๋ยวบีมไปสัมภาษณ์พี่เขากันเลยครับ เป็นไงบ้างครับพี่จอดรถที่นี่
ก็จอดปกติก็คือบ้านใครบ้านมัน
อืม
เนาะ
ครับ
อ่าทีนี้ก็ อย่างที่เห็นนั่นคือมันก็พื้นที่มันก็เป็นโรงจอดรถอยู่แล้วนะตรงส่วนของตัวบ้านแต่ถ้า
ครับ
คือบางอย่างบางบ้านก็มีสองหลังไอ้ยสองคัน
อ๋อ
มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมก็คือก็จอดไปนะ
ครับแล้วเขาแบบมีปัญหากันไหมครับพี่ที่เขามาจอด
ไม่มีคือถ้าคนแถวนี้เขาอยู่มานานมันไม่มี
อืม
นะ ก็คือคุยคุยกันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะยกเว้นว่ามันมีพวกแบบมาแอบจอดจากข้างนอก
อ๋อมันมีมาแอบจอดใช่ไหมพี่
มีก็มี
อืม
ก็ลำบากก็ออกเดี๋ยวก็ต้องมานั่งตามกันอีกอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วพี่ตามได้ไหมครับเวลาคนมาจอดไม่ได้
ปกติมาแอบมันไม่มีใครมาทิ้งเบอร์ไว้
อืม
นะ แค่นั้นแหละนะ
แต่
ไม่มีกรณีแต่นานละหลายปีละ
ครับ
ให้ไอ้กทมยกเลย
อ้าวเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าใคร
นะฮะก็หาตัวเจ้าของไม่ได้ไง3 วันแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
ยกเลยให้ไปเคลียร์กับโรงพักเอง
อืมเพราะนั้น พี่ๆแถวนี้ก็คือช่วยกันดูแล้วใช่ไหมพี่เรื่องของที่จอด
ก็จริงๆมันก็ ช่วยกันดูแหละคล้ายๆอย่างนั้นน่ะนะแต่เพียงแต่ว่ามันก็ไม่มีใครมาเฝ้าหรอก ก็มาแปะไว้แล้วก็แค่สังเกตหน่อยว่ามันคืออะไรแค่นั้นแหละ
อืม ครับ
แต่ถ้ามันรบกวนมากอย่างเงี้ยก็เข้าที่จอดไปเลยเพราะเขามีลานจอดรถให้เช่าอยู่
อันนี้คือลานจอดให้เช่าใช่ไหมพี่
อืมใช่
คิดว่าเดือนเท่าไหร่พี่นี่
ไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกจะไม่เกินพัน
อ๋อเดือนละประมาณพัน
ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินพัน
ไม่เกินอันนี้คือก็มีคนข้างนอกเขาก็มาเช่าจอด
อ๋อเช่าจอดรถตรงนี้แล้วพี่คิดว่าตรงนี้เขาจะอีกนานไหมพี่กว่าเขาจะทำกว่าจะมา
ก็ คงอีกเป็น10 ปีแล้วเจ้าของเขาไม่เดือดร้อนนะ
อ๋อ
เขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน
เขาก็เลยยังไม่ได้ขายตรงนี้ใช่ไหมพี่
อือฮึอือฮึใช่ครับระดับโคตรเศรษฐีครับ
อ๋อ
อ่า
งั้นก็ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับครับ
ครับผมนี่ก็คือการให้สัมภาษณ์นะครับกับ คุณพี่ข้างบ้านนะครับทำเลของบ้านหลังนี้นะครับผมอย่างที่ลูกค้าหลายท่านนะครับกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถหรือว่าจะทะเลาะกับข้างบ้านนะครับเนื่องจากว่าแย่งที่จอดกันนะครับก็จะบอกว่าทำเลนี้นะ ก็ ตรงข้ามเราเนี่ยนะครับที่เป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับกว่าที่เขาจะ เขายังไม่ขายนะครับทุกคนก็คือ เขาก็จะ อีก10ประมาณ10กว่าปีเลยนะครับกว่าที่เขาจะขายที่ดินนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาจะขายเมื่อไหร่เนาะ บ้านพี่ฟ้าเราเนี่ยก็มีบรรยากาศที่ดีนะครับแล้วก็อยู่ในแหล่งความเจริญ นะครับแต่เป็นแหล่งความเจริญที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนไม่พลุกพล่านนะครับในซอยในบ้านเพราะฉะนั้นบีมก็เลย present นะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเหมาะกับการอยู่อาศัยนะครับ เนี่ยบีมก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ก็ภูมิใจ present ภูมิใจนำเสนอนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของอยากจะเข้ามาดูบ้านหลังนี้นะครับ ก็โทรหาบีมได้เลยนะครับ ผมจะ survey มาจะเข้ามาดูในซอยประชาอุทิศ 14 นะครับ แล้วก็โทรหาบีมหรือว่าจะโทรเลยตอนนี้ก็ได้นะครับ ที่ 0951649884 นะครับ เดี๋ยวบีมจะมาเปิดบ้านให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยราคาพิเศษมากๆเลยนะครับ ผมลดจากเดิมอีกนะครับ ผม ผู้ขายก็ happy ผู้ซื้อก็ happy เนาะ นี่คือ 20 ตารางวานะครับผม 20 ตารางวา ก็ประมาณ 160 ตารางเมตรนะครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน <coughs> เงียบๆ สงบสงบหน่อยนะครับ ส่วนที่เขาทำถนนกันนะครับ ก็แค่เป็นการทำท่อประปา เดี๋ยวเขาก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่การก่อสร้างที่เนิ่นนานนะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคครับ วันนี้บีมก็พาทุกคนลาไปก่อนนะครับ ลาไปพร้อมกับบ้านสวยๆหลังนี้นะครับ ใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับ มาดูกันครับนะ ก็ลาไปแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้ บ๊ายบายครับ